สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพย์วารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงประจำสัปดาห์กันเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ แล้วก็เรามาถึงชาวราศีพฤษภกันแล้วนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ พฤษภาคมจนถึง สิบสาม มิถุนายนนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าชาวราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ เราก็เริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกเช่นเดิม เช่นเคยนะคะ Emperor นะคะ เป็นไพ่ใบแรกของคุณ เป็นพลังงานสำคัญที่คุณจะเจอในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะคะ ความเป็น Emperor นะคะ ก็คือ อ่า เป็นไพ่จักรพรรดินะ เวลาที่ จะเป็นไพ่จักรพรรดิได้เนี่ยนะคะ จะต้องขึ้นอยู่กับการบริหารการจัดการนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้เข้าไปติดต่อสื่อสารกับเรื่องของ อ่า การงานกับชาวต่างชาตินะคะ ชาวต่างชาติติดต่อ อ่า เรื่องการงานกับต่างประเทศ หรือขยับขยายงานไปต่างประเทศแดนไกลนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็หมายถึง อ่า Tower เนี่ยมันก็อยู่ไม่ติดที่หรอกนะคะ แม้ว่าภาพ Emperor จะเป็นภาพนั่งบัลลังก์นะ แต่เราจะเห็นได้ว่ามันมีภาพของการเคลื่อนไหวอยู่ของชาวราศีพฤษภนะคะ การเคลื่อนไหวก็จะมีแบบ Tower นี่อยู่ไม่ติดที่ใช่ไหม The Fool ก็คือการเดินทางนะ Wheel of Fortune นั่นก็คือกงล้อที่หมุนไปนะคะ ขับเคลื่อนไปเคลื่อนที่ไปนะคะ ตลอดตลอดจนไพ่หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้าก็คือเห็นไหมว่าควบม้านำพาทีมไปนะคะ คุณมีเรื่องที่ มีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้ว Emperor นะคะ ช่วงนี้จะค่อนข้างจะกดดันตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นที่พึ่งให้คนอื่นด้วย รวมทั้งการได้รับมอบหมายนะคะ ให้ ขับเคลื่อนทีมงานนะคะ หรือขับเคลื่อน กลุ่มคนฝูงคนเนี่ยไปทำงานนะคะ ยิ่งเดินทางไกลอ้นว่ายิ่งดีนะ เพราะว่าน่าจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จสูงนะคะ เพราะช่วงนี้พอ The Sun ขึ้นมากับ Emperor เนี่ย The Sun เนี่ยก็ บอกถึงเรื่องของยศ เกียรติยศ ตำแหน่งความโดดเด่น หน้าตาอะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่ดาวอาทิตย์ขึ้นดีๆเนี่ยเขาเขาบอกว่าทายยศศักดิ์ทายอาทิตย์นะคะ นั่นหมายถึงว่าหลายคนเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่เอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำไมมันมีสี่ถ้วยปรากฏอยู่ทำไมถึงได้นั่งกอดอกหลับหูหลับตาดูไม่ค่อยชอบใจนะคะ ตัวคุณเองอ่ะต่อให้จะตำแหน่งสูงขนาดไหน ต่อให้จะตำแหน่งแบบเป็นที่เชิดหน้าชูตายังไง คุณก็ ยังคิดยังสำคัญแค่ว่ามันก็มันก็หัวโขนน่ะมันอยู่ที่เนื้องานมากกว่าว่าเราเป็นใครและทำอะไรนะคะเออตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคิดได้แบบนี้แสดงว่าก็เหมาะแล้วเหมาะที่เป็นคนมีวิสัยทัศน์ที่จะนำพาทีมไปนะคะอ้นก็มองว่ามันอยู่ตรงเรื่องของระยะเวลาด้วยบางทีคุณใจร้อนเกินไปนะคะอยากจะทำอะไรขับเคลื่อนบัญชาการอะไรให้มันรวดเร็วว่องไวนะคะแต่ในนี้บอกว่ามันมีแผนนะ The Star เนี่ยหมายถึงเรื่องของแผนการนะคะแผนบางอย่างบางจุด มันยังเสียหายมันยังไม่มันยังไม่รอบคอบรัดกุมนะคะไอการที่คุณจะต้องเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าอาจจะไม่อยู่ติดที่ไม่อยู่ติดออฟฟิศเนี่ยทำให้คุณอะไม่มีเวลาที่จะทบทวนอยู่นิ่งๆเพื่อที่จะวางแผนให้ได้ให้เต็มที่
ดังนั้นทำยังไงดีล่ะ ในเมื่อว่า อยู่ก็อยู่ไม่ติดที่ด้วย แล้วก็ไม่มี มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยมีสมาธิมากพอด้วยนะคะ ที่ที่จะมาเรียบเรียงนะคะ อ้นบอกอย่างนี้เลยว่าทุกวันนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันมันมากมายนะคะ เทคโนโลยีมันมันดีขึ้นนะคะ คุณต้องใช้เทคโนโลยีให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดอะเพราะ The Tower เองนะสายฟ้าเนี่ยนะคะมันมันมากับอากาศอะมันมากับเรื่องเทคโนโลยีอะมันจะเป็นตัวช่วยให้แผนของคุณเดินไปได้อย่างดีได้นะคะ ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ ใช้เครื่องมืออ่า ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าเครื่องมือที่ที่มีอยู่อ่ะจริงๆแล้วไม่ต้อง ไม่ไม่ไม่ต้องอลังการอะไรมากนะคะ อย่างเช่นว่าอ่า ในในแอปต่างๆที่มันโหลดฟรีได้นะคะ การใช้ไดอารี่ การล็อกเวลา การ แผนที่ดีมันอยู่ในสมองเราเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าคุณนั่งมัน นั่งจดจ่อกับมัน แล้ว list ออกมาซิว่า อะไรมันควรทำก่อนหลังอย่างไรนะคะ เรียงลำดับอย่างไร The Star เนี่ยพอเวลาคนเดินทางในเวลากลางคืน เขาก็จะมองดวงดาวเป็นแผนที่นำทางถูกไหม พอ The Star ขึ้นมาอยู่ในโซนของปัญหา The Tower ขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่า ค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆจับจัดลำดับงาน บางทีเราไปคว้าอะไรที่มัน มันเร่งอะ ทุกๆอย่างมันเร่งซะเหลือเกิน เราก็มันก็ปั่นหัวเรา หมุนวนไปกับความเร่งรีบในแต่ละวันแต่ละวันเงยหน้ามาอีกที เอ้าหมดวันแล้วนะคะ อ่า Emperor เองก็เหมือนกัน ก็บอกว่าคุณจะต้องบริหารจัดการมันนะคะ การที่จะ เจริญรุ่งเรืองขึ้น การที่จะได้ควบตำแหน่งอะไรที่ ผู้คนยอมรับอ่ะ มันจะต้องผ่านจุดเนี้ย มันจะต้องผ่านเรื่องนี้ทั้งนั้น ซึ่งคุณจะทำได้ดีด้วยนะคะ เพียงแต่ว่า The Sun ขึ้นตอนนี้ มีความโดดเด่นนะคะ อาจจะได้เกียรติได้กล่องแต่ยังไม่ได้ตังค์ นะคะ เพราะว่าอ้นยังดูว่าแบบ รายจ่ายคุณยังเยอะ เออ มาเข้าเรื่องเงินดีกว่า เมื่อกี้บอกว่าพอรายจ่ายเยอะ แอบแต่ว่า ด้านบนสุดก็ยังเป็นราชินีถือเหรียญอยู่นะ แม้ว่าจะรายจ่ายเยอะ แต่ก็ยังพอที่จะมีแบบ อ่า ยังพอบริหารเงินได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะหวงแหนเงินมากในช่วงรอบสัปดาห์นี้ มีเงินก็แบบไม่อยากที่จะไปเอาก๊อกสำรองหรือเงินเก็บมาใช้นะคะ หรือว่า จำกัดจำเขี่ยน่ะนะคะ ไม่ ไม่ ไม่หรูหราฟู่ฟ้าไปกับ กับสิ่งยั่วยุอะไรมากนักในช่วงนี้นะคะ เพราะพอเวลาใช้ไปเนี่ย พอรู้ว่าตัวเอง อ่า ใช้อะไรที่มัน มันฟุ่มเฟือย มันเยอะแยะไปเนี่ย เดอะสตาร์นะคะ พอ อ่า เมื่อก่อนอาจจะไม่คิดอะไรมาก เดี๋ยวนี้คิดแล้วคิดอีก เพราะว่ารายจ่ายเยอะ พอเวลาเสียไปแล้วมาคิดเสียใจทีหลังทุกทีเลย ทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นเรื่องฟุ่มเฟือยมหาศาลเสียหายอะไรอะ แต่คิด คิดเยอะ คิดหนัก คิดมากนะคะ ทีนี้ มันข้อเสียนะ มันก็อยู่ในวงจรเดิมอย่างเงี้ย ซ้ำๆ พอเวลาไปดูโซเชียลบ้างอะไรบ้าง มีของมาหลอกล่อเรา อ้าว ไปไปอีกแล้ว เสียเงินไปอีกแล้ว อ่า เสียเงินไปกับอะไรที่แบบ แคป อ่า ซี เอฟ ของอันเนี้ย อ่า พอดูเขาไลฟ์สดชอบขึ้นมา อ่า กระตุ้นเราอยากจะได้ อ่ะ จ่ายนะคะ แล้วก็ อ่า เลื่อนผ่าน เลื่อน Facebook ไปหน้าฟีด อ้าว ของ อุ้ย กระเป๋าอยากได้พอดีเลย อ่ะ จ่าย อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องของสติที่บางทีแบบหลงหลงลืมลืมไปว่า เฮ้ย เงินขนาดนี้ เอ่อ เรา เราสมควรจ่ายไหม อะไรอย่างเงี้ย พอจ่ายไปแล้วเสียใจทีหลังอะนะคะ เป็นแบบนี้ ประจำประจำ แล้วพอเวลามานึกเสียใจก็ไม่เข็ดค่ะ วนรอบต่อมาอีก เอาอีก <laughs> เป็นแบบนี้อีก เรื่องหวยก็เหมือนกัน เรื่องหวยเรื่องเสี่ยงโชคเนี่ย เดอะสตาร์นะ บอกมีความหวังค่ะ มีความศรัทธา มีความศรัทธาที่แน่วแน่มุ่งมั่นเลยว่าชีวิตจะพลิกฟื้นขึ้นมาด้วยหวยนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมาอีกนะ ก็หวังอ่ะ หวังว่ามันจะถูกอ่ะ เสียใจเนี่ย รอบที่ผ่านมาเนี่ย หวยที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าอย่านึกว่าเข็ด มีเลขเด็ดเรามาเจอกันใหม่เนาะ ก็ไม่เข็ดจริงๆ เดี๋ยววนกลับมาเอาอีกนะคะ ก็ ขำๆไป มัน มันก็อ้นดูว่ามันก็ไม่ได้ทำให้คุณ ไม่ ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนสาหัสหรอก แต่ชอบเสียเงินอะไรไปแล้วมาเสียใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้มันตัวคุณเองทำตัวเองทั้งนั้นนะเนาะ อ่ะ มาเรื่องของความรักดีกว่านะคะ เรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว หลายคนอาจจะ อืม นึก นึกจะซ่อมบ้าน รีโนเวทบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ้นว่าดีนะ โดยเฉพาะเรื่องของการ บิ๊กคลีนหิ้งพระซะหน่อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ Tower ขึ้นมาคู่กับ The Star เนี่ย ควรจะทำความสะอาดหิ้งพระ ครั้งใหญ่นะคะ โชคลาภจะหมุนวนเข้ามา อ่า ไม่ใช่พอบอกให้ทำความสะอาดหิ้งพระครั้งใหญ่เอาเลยแทงหวยไม่อั้นเลย เอ้ยมันคนละเรื่องนะ <laughs> โชคลาภมันก็มาอ่าหลายๆด้านนะคะ เพราะว่าอ้นดูว่าคุณมี มีโชคดีอยู่นะคะ แม้ว่าโชคเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าเป็นโชคลาภแบบรายได้ฟลุกๆ แต่มันเป็นโชคลาภแบบ เฮ้ยเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เราหวังอะมันได้มาอย่างปาฏิหาริย์พอดีเลยนะคะ ถ้าอ้นดูจากอะไร ดูจาก The Sun ดูจาก The Star แล้วก็ Wheel of Fortune นะ ทั้งสามใบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ดวงดวงมันขึ้นอะดวงมันขึ้นดวงมันเด่น แล้วบอกว่าเฮ้ยมี Tower ก็ Tower เนี่ยตรงนี้ไปแก้ซะ ไปแก้ด้วยการ Big Clean หิ้งพระนะคะ Tower มันขึ้นคู่กับ The Star คุณเห็นไหมล่างสุดอะซ้ายขวาขนาบคู่กันอย่างนั้นนะคะ ไป Big Clean หิ้งพระซะแล้วสวดมนต์ซะด้วย ไม่ใช่ให้ทำความสะอาดอย่างเดียวนะ สวดมนต์ได้สวดนั่งสมาธิได้นั่งนะคะ แล้วสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณรอคอยจะ สำเร็จผลสำเร็จผลได้ด้วยดีนะคะ ต่อมาเรื่องของความรัก เวลาที่สี่ถ้วยขึ้นอยู่ในตำแหน่งของคู่ครองคนรักเนี่ย มักจะบอกว่าไม่มีคนมาจีบเยอะแต่ไม่ชอบ อันนี้ของคนโสดนะ ของคนโสดมีคนมาจีบแต่ก็ไม่ชอบ มีคนมายื่นความรักให้แต่ไม่ชอบ บางทีเป็นคนที่อุปถัมภ์คุณได้ด้วยซ้ำนะคะ คนที่พร้อมจะดูแลคุณได้ด้วย แต่ ไม่ชอบเพราะว่าอาจจะ อายุ อ่าอายุเยอะเกินไป มีความแตกต่างกันเรื่องอายุมากเกินไป หรืออ่า ไกลกันนะคะ ไกลกันไม่ใกล้ชิดกันมากเกินไป คุณต้องการคนแบบ take care ดูแลเอาใจใส่โดยเฉพาะคุณเป็น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าเจ้าของดวงชะตาเป็นผู้หญิงตอนนี้นั่งแบบประคบประหงม แบบ คือนั่งเฝ้ามองดูความรู้สึกตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแฟนทั้งทีก็อยากได้คนที่แบบเอาใจตามใจ ความรักเป็นเรื่องของการทำให้จิตใจร่าเริงเบิกบานแจ่มใสขึ้น ก็อยากได้แบบนั้นน่ะอ่าอยากได้คนที่ทำให้รื่นเริงขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ คนที่เข้ามาคนที่คบคบคุยคุยคุณก็ ปล่อยก็ได้คบก็ได้ไม่ได้ถูกใจอะไรนะนะคะเป็นแบบนั้นส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะมีมีแฟนเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าคิดหวังเอาไว้นะคะว่าอยากจะได้ลูกนะถ้านะ <laughs> ถ้าคิดหวังเอาไว้ว่าอยากจะได้ลูกอ้นดูจากไพ่เดอะซันเองแล้วก็ราชินีถือเหรียญเองนะคะมีโอกาสมีลูกสูงสูงอยู่นะคะ Wheel of Fortune ด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นลูกพระลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมามาเกิดหรือว่าคุณอาจจะได้บริวารมา เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงอ่ามีสัตว์เลี้ยงมาแทนเป็นลูกแบบนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภค่ะถ้าชื่นชอบถูกใจก็กด subscribe ไว้ที่ตำหนักดวงนะแล้วก็ ติดตามข่าวสารของอดได้ค่ะที่เพจทิพย์วารีราชินีพระจันทร์ค่ะส่วนจะมาดูดวงกันส่วนตัวนะคะติดต่อสอบถามแล้วก็ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ Emmy Beauty นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะขอให้ชาวพฤษภทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ